ก็เป็นไข้หวัดมา3วันแล้วอะค่ะแล้วไม่ได้พักเลยก็ถ่ายละครตลอดด้วยแล้วก็ทำงานทุกวัน
อืม อืม ค่ะ มีไปหาคุณหมอบ้างหรือยังคะพี่
ไปฉีดยามาแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้พักเลยไม่หายจริงๆแล้วตอนแรกก็นึกว่าจะดีขึ้นแต่ว่าพอทำไปทำมาจริงๆแล้ววันนี้ก็ต้องร้องด้วยแต่
อ๋อ กลัว อืม
พอเขาได้ยินเสียงเขาว่าแคทไม่ต้องร้องเหอะ <chuckles> สงสาร
กลัวจะเรื้อรังไหมคะพี่เพราะช่วงนี้แบบอากาศบ้านเราก็เปลี่ยนด้วยเลย
ไม่ ก็ ช่วงนี้เนี่ยคือมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าป่วยเนี่ยจะกว่าจะหายก็นานพอสมควรแต่ก็ต้องพยายามรักษาเพราะว่าแคทมีงานทุกวันเลยค่ะตอนนี้
อืม
คุณหมอสั่งให้พักอะไรอย่างเงี้ยไหมครับพี่
ก็สั่งแต่ว่าพักไม่ได้เพราะทำงาน
เออกลัวกระทบคิวงานไหมคะถ้าเกิดเป็นหนักกว่านี้อะไรเงี้ยพี่
คือถ้าเกิดว่าถ้ายังทำงานไหวก็คือทำงานแต่ว่าเสียงจะมีปัญหานิดหนึ่งอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เคยขึ้นไปร้องแบบงานจ้างเสียงแบบนี้เหมือนกันแต่ก็คือมันก็ไม่ได้เป็นงานที่ซีเรียสเท่าไรก็เลยแบบเขาก็โอเคไม่เป็นไรขอให้ได้ขึ้นร้องเถอะแคทก็โอเคก็
อืม อืม อืม
ขอโทษด้วยนะคะก็ทนฟังเสียงแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกัน
พี่แค่งั้นมาถามถึงข่าวซีเรียสนิดนึงเนาะมีข่าวมาว่านางเอกเอ้ยนักร้องลูกครึ่งรุ่นใหญ่เวียง
แต่มันมีข่าวเมาส์นิดนึง นักร้องลูกครึ่งรุ่นใหญ่เวี
ค่ะ
สื่อ
ยงสื่ออะไรเงี้ยครับคนเขามองว่าเป็นพี่แคท
เอาอีกแล้ว
พุ่งประเด็นมาที่พี่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามหน่อยแคทเหวี่ยงพี่ๆมั่งหรือเปล่า
อืม
ช่วงเนี้ยถามจริงเหอะแคทได้เหวี่ยงใครไหม
อืม ค่ะ
เวลาที่แบบเวลาที่เจอกันเนี่ยไม่เคยเหวี่ยงเลย
อืมบางคอมเมนต์บอกว่าเหมือนมาก่อนหน้า
ไม่เคยมี
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากับสื่อมาก่อน
นี้ก็เกิดกรณีมาแล้วอะไร
มันคืออันนั้นคือเคยเคลียร์ไปแล้วว่ามัน
หน้านี้เลย
อา
เป็นการเข้าใจผิด
ค่ะ
ที่ว่าแคทไปงานแล้วก็ต้องรีบไปงานต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็คือทาง
อืม
PR ของงานก็ไม่ได้บอกนักข่าวว่าแคทต้องรีบไปงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืมๆ
คือมีคนบอกว่าแคทไม่ได้ไม่ให้สัมภาษณ์ซึ่งไม่เคยแคทไม่เคยพูดคำนี้ 20กว่าปีที่อยู่ในวงการไม่เคยพูดคำนี้ออกมา
อืม ค่ะ
ก็เป็นการเข้าใจผิดตรงนั้นก็อันนั้นก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าการที่แคทเหวี่ยงนี่คือ มีด้วยเหรอแคทอยู่ไม่ใช่แคทแล้วแหละถ้าอย่างงั้นนะเพราะว่าคือเจอพี่ๆน้องๆนักข่าวทุกคนนี่คือแคทให้เวลาถ้าแคทแบบว่างแคทก็ให้เวลาเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ให้ความร่วมมือตลอดไม่เคยที่จะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยไม่อยากสัมภาษณ์ไม่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสัมภาษณ์สนุกดีออก <chuckles> จริงๆ
ทราบข่าวแล้วน้อยไหมครับพี่
ไม่นอยค่ะเพราะว่าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราไม่ได้เป็นคนนั้น
อืม
ว่าเราไม่ได้เป็นคนทำเราไม่ได้ทำอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือไม่กระทบกับตัวแคทแคทไม่รู้สึก
อืม เรา
เตรียม
คิดว่ามันมีแบบคำพูดหรือตรงไหนที่ทำให้เขาเข้าใจผิดไหม
ไม่มีแน่ๆไม่มีแน่ๆมีแต่เวลาเจอกันนะคุยกันเรื่องสนุกๆตลอดเลยนะไม่เคยเหวี่ยง
มีเป็นกรณีอะไรมีไหมคะ อืม เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะเหมือนว่าเวลาเกิดเรื่องทีไรแล้วมันจะตกมาเป็นที่เราตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
คือโดย โดนมาถามตลอด
คือมันจริงๆแล้วเหนื่อยนะเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างเบื่อเหมือนกันแต่ว่า คือเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือ จะไปนอยจะไปรู้สึกมันก็ คือเดี๋ยวคนก็รู้เองแหละว่าเราเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วนี่
แคทเจอแบบนี้บ่อยๆท้อไหมบั่นทอนกำลังใจตัวเองไหม
บางครั้งมันก็รู้สึกท้อนะแต่ก็คือเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นของเราอย่างงี้เหมือนเดิมดีกว่าคือเจอพี่ๆน้องๆสื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ยัง friendly กับทุกคนให้เกียรติทุกคนแล้วก็ให้ความร่วมมือตลอดเลยอะค่ะก็แค่มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับตัวแคทอะ
มีข่าวมาก็ตอบไปใช่
จะไปหาต้นตอ
ก็ตอบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหมคะพี่
จะไปหาต้นตอไหมว่าใครเจตนาปล่อย
งงไหมครับพี่
ไม่อะไม่
ข่าวนี้เพื่อ กระทบเราอะไรอย่างเงี้ย
คือหาเพื่ออะไรให้มันแบบให้มัน ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่ออะไรคือแคทรู้อยู่แล้วว่าแคทไม่ได้เป็นคนทำเพราะฉะนั้นนี่คือจะไปหาเพื่อ
งง งงไหมครับพี่อยู่ดีแบบคนมามองว่าเป็นพี่แคทเนี้ย
งงมากงงมากเพราะว่าคือไม่รู้สิคือต้องถามพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยว่า ใช่แคทเหรอ อันนี้คือ แคทก็ไม่รู้ว่าแคททำตอนไหนงงมาก
กลัวคนเข้าใจผิดไหมครับพอมีข่าวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคนก็รู้เองแหละแคทว่าเพราะว่าคือแคท ไม่ใช่คนอย่างนั้นน่ะ
ยืนยันเนาะไม่ใช่เรา
ยืนยันว่าไม่ใช่แคทไม่ใช่แคท
พี่แคทขาก่อนหน้านี้บอกว่าแบบว่าเราเร่งแบบฟิตหุ่นเพื่อถ่ายเซ็กซี่ตอนนี้เราพร้อมหรือยังคะ
อะไรนะจ๊ะ
เร่งฟิตหุ่นถ่ายเซ็กซี่พี่แคทเคยบอกไว้
ถ่ายไปแล้ว
อ๋อถ่ายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ถ่าย Playboy ไปแล้วค่ะ <chuckles>
แล้วเห็นบอกว่าจะมีอีก
ออกสิ้น No ค่ะเล่มนี้เล่มเดียวค่ะออกสิ้นปีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เล่มเดียว
เดี๋ยวนะพี่แคทมีอะไร
ค่ะ
ฝากไหมคะพี่
เออฝากเรื่อง
ก็ม
อยากบอก
อะไรเนี่ย
ี
อยากบอกอะ
ฝาก
อย่าบอกอย่าบอก
อ่า
ผลงานก่อน
แฟน
ฝากผลงาน
อ่ะ
ๆ
งง
<laughs>
ใช่งง เอาฝากผลงานกับพี่
ก็จะมี โรมิโอกับอีเลียมอะค่ะก็28
อืม
29 30พฤศจิกาแล้วก็มีพระมหาชนกด้วย 1-9 ธันวาแล้วก็มีละครสาวน้อยคาเฟ่ก็น่าจะ
ค่ะ อืม
on air เร็วๆนี้แล้วก็มีสองรักสองวิญญาณกำลังถ่ายทำอยู่เหมือนกัน
อืม ฝากอะไรถึงแฟนคลับไหมคะหรือไม่ก็คนที่แบบ
ฝากอะไรถึงคนที่
ค่ะ
เขากลัวจะเข้าใจ
จ้องแบบจะมองเรา
ก็
เราไม่ถูก
คือหวังว่าจะไม่เข้าใจกันผิดแล้วนะคะแล้วก็เห็นใจกันนิดนึงคือเราก็ทำงานเต็มที่แล้วเราให้ความร่วมมือให้เกียรติกับทุกๆคนที่เราทำงานด้วยหรือเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือยืนยันว่าไม่ใช่แค่
ยืนยันเนาะ 20 ปี
20กว่าปีแคทไม่เคยเหวี่ยงนักข่าวไม่เคยเหวี่ยงสื่อมวลชนไม่เคยเลยค่ะบอกได้เลยรักทุกคนน่ะสนุกจะตายมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยมันดีออก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมสิ